ณ หมู่บ้านเวทมนต์แห่งหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความสุข ในยุคสมัยที่มนตราและเวทมนต์ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขมาหลายศตวรรษ แต่แล้ว โลกเวทมนต์ก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดและความหวาดกลัว ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันหลบหนี เอาชีวิตรอด จากหายนะในครั้งนี้ โดยมีผู้อัญเชิญลึกลับผู้หนึ่ง ได้ทำการเปิดประตูมิติแห่งความมืด และได้นำพาเจ้าปีศาจเพลิงที่มีนามว่าบาล็อกมาสู่โลกเวทมนต์ บาล็อกเป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความอำมหิต เผาผลาญหมู่บ้านและเมืองต่างๆ จนย่อยยับ และไม่มีผู้ใดหยุดยั้งบาล็อกได้ เมื่อความหวังสุดท้ายเริ่มลิบหลี่ เหล่าจอมเวทชั้นสูงต่างมารวมตัวกันจากทุกสารทิศเพื่อหาหนทางหยุดยั้งบาล็อก เหล่าจอมเวทได้ค้นพบวิธีการผลึกพลังของบาล็อกเอาไว้ โดยพวกเขาได้สร้างลูกแก้วแห่งชีวิต นามว่า Crystal Ball of Life เหล่าจอมเวทได้ใช้คริสตัลบอลในการผลึกพลังของบาล็อกไว้ เพื่อไม่ให้บาล็อกออกมาทำลายล้างโลกเวทมนต์ได้อีก คริสตัลบอลยังคอยรักษาสมดุลของพลังเวทมนต์และช่วยรักษาเยียวยาจากโรคภัยต่างๆได้ หลังจากสงครามจบลง โลกเวทมนต์ได้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เหล่าจอมเวทได้สร้างหมู่บ้านเวทมนต์ขึ้นมา ซึ่งเป็นศูนย์กลางและสถานที่ตั้งของลูกแก้วแห่งชีวิต และได้แต่งตั้งเดอะการ์เดียนผู้พิทักษ์ลูกแก้วแห่งชีวิต พวกเขามีหน้าที่ในการปกป้องดูแลลูกแก้วจากภัยคุกคามต่างๆ ลูกแก้วแห่งชีวิตจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข ความสามัคคี และพลังเวทที่สมดุลมาหลายชั่วอายุคน